โอ้ปู้ด้วยครับ ลืมบอกไป นี่ปู้ด้วยแล้วลุงบี นี่ครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ อยู่กับผมน้องต้นน้ำพัทลุงวัยรุ่นสร้างตัวทีวีครับสำหรับคลิปนี้นะผมพามาดูรถเกี่ยวของลุงบีครับคันนี้ รถเกี่ยวหน้าโดมครับทีมงานนี้ขับโดยลุงบีครับ เคยมาทุกปีครับคันนี้ โอ้รถลุงบีครับคันนี้รถเกี่ยวอยู่นู่นนะครับเกี่ยวเสร็จแล้ว มาไม่ทันนะเพิ่งถึงเพิ่งกลับบ้านกลับจากโรงเรียน นี่รถลุงบีครับเป็นรุ่นฮีโน่หน้ายักษ์ครับ มาจากลุงบีก็มาจากนนทบุรีครับผม นี่ลุงบีแต่งบัมฝุ่นแล้วครับแต่ก่อนยังไม่แต่งนะ นี่ท่อครับผมชอบ นี่ท่อ <laughs> เยอะนะ แต่ว่ามันไม่ได้ลั่นนะ มันแค่ดังแบบต้นฉบับครับผม นี่ท่อเยอะนะ เห็นไหมทุกคนนี่แต่งนะครับลุงบีสวยมาก เป็นฮีโน่นะครับ เครื่อง195ครับคันนี้ รถ6ล้อแทนเตี้ยครับตัวนี้เป็นรุ่นแทนเตี้ย นี่รถเกี่ยวเป็นรุ่นเจริญยนต์นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับอยู่นู่นกำลังเทข้าวเดี๋ยวพาไปตอนเทข้าวครับผม นี่ ไม่นี้น่าจะซื้อมานะครับผมไม่ได้ทำอู่ เป็นท่อเยอะครับ นี่ครับหลังอะไรไม่รู้เต็มเลยบนรถนี่ นี่มาแล้วลุงบีครับ วันปกติแกจะมาทุกนาปีครับลุงบีขับรถเกี่ยวนะครับผมนี่เกี่ยวเสร็จแล้ว2 ไร่เมื่อกี้ มาไม่ทัน เดี๋ยวดูตอนเกี่ยวเทข้าวดีกว่า เดี๋ยวดูตอนเทข้าวดีกว่า นะครับ นี่ รถเกี่ยวอยู่นี่ครับ นี่ลุงบีเทข้าวแล้วตอนนี้ อ้าวสวัสดีครับ นี่ลุงบีครับ <laughs> นี่ครับรถเกี่ยว อันนี้ รุ่นเจริญยนต์การช่างครับ ปกติคันนี้ผมเคยขึ้นแล้ว โอ้สติกเกอร์มาใหม่แล้ว นี่ ช่างตั้มบาช่างตั้ม10 คนการช่าง นี่ครับที่นั่งรถผมที่เคยนั่งแล้วรถลุงบีนะ ทุกปกติจะมานาปีให้ผม นี่ผมนั่งบนนี้นะปกตินี่บนนี้บนรางนี้ขึ้นไปบนนี้แล้วก็ย่างไปตรงนี้ เดี๋ยววันนี้ดูตอนขึ้นเทรลเลอร์ครับผม นี่ ข้าว มา2 คนครับ ลุงเบียบ ลูกน้องอีกคนนะครับผมนู่นหน้ากากสีส้ม โอ้ย มาจากนนท์ครับลุงบีน่าจะไปเกี่ยวแถวนู้นมา เนี่ยข้าวครับ นี่ครับ เครื่องอยู่หลังครับผม เทข้าวครับ อ๋อ เอา นี่ครับพี่ปอนนะคนนี้นะสีส้มครับ แหมดูข้าวครับผม นี่ครับข้าวเล็บนกครับใช้เป็นข้าวเล็บนก เดี๋ยวดูตอนขึ้นเทรลเลอร์ครับเอาสำหรับใครไม่เคยดูตอนขึ้นเทรลเลอร์นะ จัดให้ครับผม มาไม่ทันนะ เดี๋ยวค่อยดูคลิปหน้านะผมไม่เป็นไร โอ้นั่นจะไล่อะไรกระสอบครับ นี่ครับบนรถ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะถ่ายบนรถให้ดูว่าบรรยากาศ นะ วันนี้มาไม่ทันนะเสียดายเสร็จแล้ว2 ไร่เดี๋ยวลุงบีขึ้นเทรลเลอร์ครับผม เพราะว่ามันประมาณ2 ไร่วันนี้โรงงาน วันนี้ลุงบีเพิ่งมาถึงพัทลุงด้วยวันนี้ กว่าจะถึงครับ มาถึงแล้ว มีข้าว หมดแล้ว เก็บอุ้มเก็บอุ้ม ต่อไปก็เก็บอุ้มครับเสร็จแล้ว นี่เรียบร้อย เดี๋ยวพนักงานทำการเก็บอุ้มครับ ตอนนี้ก็เก็บร่มแล้ว เตรียมขึ้นเทรลเลอร์ครับ ตอนนี้กำลังจะเดินไปครับผม ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวต่อไหมไม่มั่นใจ สตาร์ทรถนะผม เอาต้อง เช็คก่อนนะ โอ้ปักปักปักทอ เดี๋ยวไปขึ้นไกลมากครับไปต่อแถวไกลมากเดี๋ยวผมก็มาดูตอนขึ้นเทรลเลอร์ผม มาดูลุงบีครับสไตล์ลุงบีสิขับยังไงเทรลเลอร์ ฮีโน่หน้ายักษ์ครับตัวนี้กันชนนะนี่ทำไมต้องเรียกหน้ายักษ์ครับดูกันชนนะทุกคน รุ่นนี้คันนี้195ครับเป็น10 ล้อแทนเตี้ยครับ10 ล้อแทนเตี้ย อ้าวแล้วลัง มันจะอยู่ได้ไหมเนี่ย น่าจะได้ครับทุกคน เดี๋ยวดูวางเทรลเลอร์ครับผมดูเทคนิคการวางนะ นี่ครับการวางนะครับ สังเกตเลยครับเห็นไหม เดี๋ยวดูครับผม ว่าวางยังไง นี่ครับ กดรีโมทครับ นี่วางแล้วครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ทำการลองล้อด้วยครับเพื่อไม่ให้รถมันไหลนะครับนี่เพื่อความปลอดภัยครับ ต้องลองล้อนิดนึงครับเผื่อขาตั้งมันไม่ดีนะครับเราต้องลองล้อไว้หน่อยนะเผื่อรถไหล นะครับเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวให้ดูตอนขึ้นเทรลเลอร์นะครับผม ตอนนี้เก็บอุ้มเรียบร้อย โอ้นี่เสียงจามลมครับ นี่ ทำใหม่แล้วลุงบีแต่งบังฝุ่นนะครับตรงนั้นไม่ได้มีอะไรครับผม รถลุงบีแต่งใหม่รอเลยครับนี่บังฝุ่นแต่ก่อนยังไม่แต่งนะแกยังไม่ได้แต่งนะแกยังไม่ได้ใส่ พอแต่งปุ๊บโอ้รอเลยครับ แกหมดน่าจะไป6 ชุดแล้ว ตอนนี้ขึ้นเทรลเลอร์แล้ว แต่ผมขออยู่ตรงนี้เพราะรถเยอะมาก ขึ้นแล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรโยกนะครับนี่ขาตั้งดีมากเลย เรียบร้อยขึ้นแบบนิ่มๆครับไม่ต้องทำอะไรสบายสบาย นี่ไม่แทบไม่ต้องหักแล้วครับแทบไม่กลัวหักเลย นี่ครับขึ้นแล้วเรียบร้อย สเต็ปไปครับ เรียบร้อย นี่รถลุงดมครับผม รถลุงดมนะผู้จ้างนะคนจ้างก็คือลุงดมครับรู้จักครับ นี่เคยเจอครับเคยไปเกี่ยวนาผมนะเมื่อก่อน ต่อไปก็เก็บขา ใหม่เรียบร้อยเก็บขาแล้ว เราก็กลับบ้านครับผม ไปแล้ว ลงรถครับผม ลุงบีจะไปต่ออีกที่ครับ ไป หนุนก่อรถเลยครับ ไปแล้ว ให้หน่อย ไปแล้ว โอ้ปูด้วยครับลืมบอกไปนี่ปูด้วยแล้วลุงบี นี่ครับ ไปแล้วโอเคครับจบคลิปตอนนี้นะครับผมลุงบีกลับแล้วไปเกี่ยวแถวอื่นนะครับสวัสดีครับ